ไปเดี๋ยวแม่พาไปที่สวน
ป้ายานีเขาเป็นอะไรอะแม่
แม่ไปต้องไปธุระให้ป้าเขาไง เนี่ยซื้อของมาฝากเขาด้วย หนูเปลี่ยนใจจะไปกับแม่ไหมล่ะ
อืมไม่อะป้ายานินชอบดุ เดี๋ยว เต็มรออยู่ที่สวนดีกว่า
อ่ะได้ งั้นเดี๋ยวเอาส้มนี้นะไปกิน แล้วอย่าไปไหนไกลล่ะ เข้าใจไหม อ๋อ เผื่อไม่พอ เอาไปอีกลูกดีกว่าลูก แล้วอยู่แถวๆนี้นะคะ โอเค
โอเค